อืมขึ้นไม่ไหวต้องพักยกก่อน เดี๋ยวอีกไกลอยู่ อืมหมอจะขึ้นได้ไหมเนี่ยชันขนาดนี้ ต้องดึงเชือก ต้องดึงไอ้นี่ขึ้น
ไงบัว ขึ้นหลังรถไฟบัว
อืม เดี๋ยวไปช่วยปู่เหรอลูก อืม เดี๋ยวไปช่วยปู่แบกเหรอ อืม อืม
ท่านี่ อ่า ขึ้นนู่นเห็นไหมเพื่อน ขึ้นตรงนั้นอ่ะ
ขึ้นไปไปขึ้นไปเลยลูก
หายไปทางนี้เลย
อืม ขึ้นได้ไหม
อุ้ย
จับดีๆนะ จับดีๆนะ
ขึ้นยากมาก
จับดีๆดึงสายขึ้นไป อืมขึ้นไม่ไหวต้องพักยกก่อน เดี๋ยวอีกไกลอยู่
ขึ้นนู่นเห็นไหมเพื่อน ขึ้นตรงนั้นอ่ะ
ขึ้นไปไปขึ้นไปเลยลูก
หายไปทางนี้เลย
อืม ขึ้นได้ไหม
อุ้ย
จับดีๆนะ จับดีๆนะ จับดีๆดึงสายขึ้นไป มันไปได้อยู่ดอกเด็กน้อยมันเป็นอย่างดอก
มันมีแค่ดึงอยู่
เพราะเด็กน้อยมันแข็งแรงกว่าพวกแกกัน อืมค่อยๆ พวกมันดึงเนาะ <laughs> พวกมันดึงก็ดึง ค่อยๆลงไปบอกดึงมันก็ดึงตะน
เบิ่งหัวเทียนมันด้วยหัวเทียนมันบอดบ่
อืม